วันนี้ก็ลง พื้นที่ครับ บริเวณหาดนุ้ยครับที่ซึ่งเป็นข้อพิพาทกันมายาวนานนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับ โดยหลายภาคส่วนนะครับก็มี ฝ่ายทีมงานของสสเฉลิมพงษ์แสงดีนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองครับเจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆครับก็ร่วมบูรณาการร่วมกันครับ กับพื้นที่ที่มีประเด็น กันยาวนานนะครับ
วันนี้ครับร่วมบูรณาการกับหน่วยงานราชการนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่พิพาทนะครับมีการวิวาทกันในพื้นที่หาดนุ้ยนะครับตำบลกะรนนะครับตอนนี้ก็รอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาพบในพื้นที่นะครับตอนนี้ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะส่วนที่กำลังสภ.กะรนสภ.ป่าตองสภ.ฉลอง
ต่างๆ ไปปกครอง
นะครับแล้วก็ เทศบาลกะรนนะครับแล้วหน่วยงานกรมนนะครับตอนนี้ก็รอป่าไม้กับสปก.แล้วก็อำเภอ นะครับเมืองนะครับมาร่วมลงพื้นที่ด้วยครับตอนนี้ก็รอทางหน่วยงานครบแล้วแล้วก็รอสื่อมวลชน
ครับ ครับ ก็ชมสภาพบรรยากาศก่อนนะครับ ครับ อันนี้ก็การบูรณาการร่วมกันนะครับ เพื่อหาข้อยุติ กันให้ได้ครับ เพราะว่ากรณีเป็น ข้อพิพาทในระหว่างที่สาธารณะกับ ที่ครอบครองกันนะครับเราก็ต้อง เช่ารถไปขนที่ยางหน่อยครับเอาผัด เท่าไหร่ครับ ทำงานหนักครับทำงานหนัก
สวัสดีครับวันนี้สสมาจะเป็นกรรมการนะครับ ตอนนี้ ไฟเตอร์เข้ามาจัดกันที่ ป่าตองก็เห็นว่าแท็กซี่ป้ายเขียวกับแอปปล่อยกันบ่อยก็เลย
อย่านะครับอย่านะครับเดี๋ยวอย่านะครับเดี๋ยวมีประเด็นอยู่นะครับอย่านะครับอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็สปก.นะครับ ของจังหวัดภูเก็ตก็ลงพื้นที่ครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาแล้วนะครับ นี่คือการบูรณาการร่วมกันครั้งใหญ่นะครับ ของเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับในพื้นที่ สปก.หรือเขตพื้นที่หาดสาธารณะนะครับก็บูรณาการร่วมกันครับ
มาแล้วสสก็มาแล้ว
ครับ
ก็มาแล้ว
ทุกคนมาหมดแล้วนะครับ
แล้วเหลือใครอีกครับเนี่ย เหลืออำเภอมา
ก็ตอนนี้รอไปอำเภอนะครับ
มาหมดแล้ว ป่าไม้มาแล้ว
ก็วันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ
วันนี้
วันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็น กรมใหญ่นะครับที่ดูแลเขตพื้นที่สปก.หรือว่าป่าสงวนแห่งชาติอะไรพวกนี้นะครับ นะครับพี่แจ็คครับนำทีมนะครับนำทีมโดยพี่แจ็คครับทุกที่พี่แจ็คนำทีมตลอดนะครับเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับติดทองหลังพระครับ ว่ามันเราต้องหาข้อยุติกันให้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ การใช้ประโยชน์ ร่วมกันส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ขับกองครับสวัสดีครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็รอ ท่านอำเภออย่างเดียวนะครับ รอทางฝ่ายอำเภอนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มากัน หลายฝ่ายแล้วนะครับ
สวัสดีครับพี่ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้มาพร้อมหมดนะเราพร้อมที่จะ
ผมฝากถือก่อนฝากถือครับ ไล่ครับ
นี่ป่าไม้มาด้วยนะครับ วันนี้ครับสปกครับวันนี้ ว่าไงครับพี่ มาครบเลยนะครับย้ายเสียลงนะครับนี้มาครบหมดแล้ว วันนี้ยังไงก็มาครบหมดแล้วก็ขอให้ไปกันแบบตกดีๆนะครับ ได้จะลงได้ เป็นแบบบินกันได้เหรอ นี่ก็เชิญมาเองก็ไม่ได้ นี่ป่าไม้ก็มาแล้ว พอจะมีอะไรที่มันแบบเหลือๆผมข้าง
นี่ครับ
นี่ทดสอบแล้วนี่ ไปทางน้ำนะไป บอกว่าชาวบ้านก็ยุดเดือนไล่ตัง โอ้ดีเลย นี่ครับ วันนี้ท่านรองก็มาควบคุมเองครับ
องค์การก่อสร้างมีเวลา
ส่งคนนี้ไปนี่ ได้เอ็มนี่ส่งคนนี้ไปเลย
กองประชาสัมพันธ์
เพราะว่าจะใน พุทธถึงไม่ค่อยได้ใช้เลย มายมมาอีก รอประหลัดรองนะ
เอาไปแล้วพี่
ของครบที
ใช่ ในอำเภอ
รอรถด้วย เอารถโฟวิวไปอย่างเดียว2 คัน
พอหรอ ไม่พอหรอก
เดี๋ยวมาเคลียร์
เดี๋ยว สปอร์ตนิวเคลียร์ครับ สปอร์ตนิวเพจดังอยู่แล้วตอนนี้ดัง ดังแล้วโหสเปดนิวครับสเปด สปอร์ต สปีดนิวแห่งควนตอง ป่วยหลายวันนะครับสเปดนิว
ไม่เลยครับ
นี่ครับเราก็
ถ้าลงมาก่อนเราก็ต้องลงตามไปด้วย
อะไรถูกก็อย่าไปศึกษาครับเข้ามาคอมเมนต์ติเตียนสอบถามพูดคุยกันได้นะครับเรื่องของหาดนุ้ยวันนี้เจ้าหน้าที่มาครบหมด
ทีมงานแล้วก็ลงไปทุกคนชุดนี้
ความเป็นจริงนะครับเราจะนำเสนอแต่ความจริงครับเราไม่ตอแหลเลย
ไปเดี๋ยวอำเภอลงไปเนี่ยไป
นี่ไปตำรวจมา
ครับ
เอา
เจ้าหน้าที่มาครับ ครับก็ ตอนนี้เราก็ เป็นการบูรณาการร่วมกันครับโดยเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายปกครองต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ ครับแล้วก็ทีมงาน รอนะครับ
มาไว้สัมภาษณ์นะ
ครับ
ผ่านไหม ไปรถป่าไม้ชำนาญทางไหม
ป่าไม้นำทางเลยครับ
ไอ้โลน
ป่าไม้ชำนาญทางไหม
ไม่ใช่ป่าไม้ชำนาญหรือจะป่าไม้ชำนาญการด้วย
ไม่ชอบเรา
ไม่ชอบผมชอบ
ไม่ที่
ชีวิตเราต้องอยู่กับความลำบากให้จริง
ไม่มีที่เกาะ
ระวังงานนะครับ
ไป ถ่ายรูปบรรยากาศ
วางอยู่ ไม่หนังนั่งเลยรุ่นหนังนั่ง
เขามีรถพี่เราก็มีรถ
ไม่นั่งหลังนั่งหลัง
ติ๊กนั่งคันก็ได้ติ๊กจะได้ถ่ายกันเห็นด้วยกันด้วย
ผมไม่ใช่คุณอะไรนะสมัยหน้าผมจะเรียกสสก้าวไกล
อยู่เขตไหน
ไม่เดี๋ยวผมจะส่งสปอร์ตนิวลง
บางไหวลงสท
รอเดี๋ยวมันดุ้งข้างล่างนะ
ตำรวจไปนู่นบางไหวด้วยเอา
เท่จังเลยครับเนี่ย
ครับ
มากี่หน่วยงานไหมวันนี้ครบชุดไหม
เราอยู่ สสพูดหน่อยเนี่ย
ตอนนี้เป็นการบริการร่วมงานชุดใหญ่นะครับ
ไปใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไปตอนนี้ก็ขาดโลหดจังนะครับ
เอาเรื่องไปไหน
ไม่หดหลังให้นมลูกอยู่ครับ
ไปยนนะ โหดจังเอาโหดจังนะรอบอกขอรถเข้ามา
ให้เดี๋ยวให้คุณมาส่งได้เลย
พี่เล็ก บอกโอดจังอะ
ครับ กรมประชาสัมพันธ์นะครับขับรถดีๆครับทุกท่าน
นี่ก็ตอนนี้ลงกำลังลงบรรยาย กำลังลงพื้นที่หาดนุ้ยนะเป็นพื้นที่ที่มีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับแล้ว
ข้อพิพาท
เราก็ดูความจริงกันหน่อยใช่ไหมวันนี้
มีการพิพาทเรื่องที่ดินแล้วก็อยากจะสอบถามเรื่องการดำเนินคดีนะครับไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้นะครับแล้วก็คำสั่งศาลนะครับที่มีให้รื้อถอนนะครับวันนี้ได้ดำเนินการแล้วหรือยังก็วันนี้ก็มาครบชุดนะก็จับรถตำรวจนะครับร่วมกับสภ.กาลนสภ.ป่าตองสภ.ฉลองนะครับบูรณาการนะครับก็2 สภ. 3 สภ.วันนี้ครับก็
รวมหมดนะครับ
รวมมาหมดนะครับ3 สภ.นะครับ ก็ระดม
ดูนะ รถยาวนะข้างหน้าทั้งข้างหลังนะ
มาหมดนะครับ
ระวังนะครับ
บังไหว
โอ้โอ้เส้นทางค่อนข้างจะ
ใจเย็นลูกผีใจเย็น
อิโลโกเกกันนะครับ
หนังก่อนหนังก่อนหนังไว้
บังไหวนั่งก่อนบังไหวนั่งก่อน
ไว้หนังก่อน
ไม่เป็นไรผมไหวทำนาน
ขอเก็บภาพประวัติศาสตร์นะครับ
เอา นะครับ
ตายหมู่ครับ
ตายหมู